อีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนา ในวันนี้นะ ผมจะพาท่านไปเดินเที่ยว สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนาดำเนินรายการโดยหนุ่มเรือน้อยหน้ามนคนหน้าดำประจำอยู่ทองไห้ทองหน้าตามภาษาของคนเฒ่าพระท่านแล้วครับพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเกี่ยวเขาเด้อครับพี่น้องเกี่ยวเขาโดยใส่รถเกี่ยวครับ มื้อนี้ได้เลิกงามยามดีแล้วเนาะพี่น้อง ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ นี่นะปลอดโปร่งฝนบ่มีแล้ว มื้อนี้ก็สิได้เกี่ยวเขาครับพี่น้อง โดยใช้รถเกี่ยวครับ เขาเมฟเอเลียดคือกันนะครับนี่ ใส่รถเกี่ยว รถเกี่ยวก็มาถึงแล้วครับ มื้อนี้ใส่รถเกี่ยวน้อยครับคูโบต้า รถเกี่ยวในบ้านของเราเองครับ ใส่บริการในเขตชุมชนของเจ้าของครับพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับนี่ก็แหละรถเกี่ยวเฮา คูโบต้าน้อยแต่ว่าบ่น้อยนะครับ มาเบิ่งกันว่าสิได้หลายปานใดครับมื้อนี้ เมื่อวานนี่ก็ได้มอบเขาไปแล้วครับจากพระแท้ มอบเขาไปไปงานหน้า โอ้ สวัสดีครับ โอ้พี่น้องมาจากพิษณุโลก
ของฝาก
ได้ของมาฝากขอบคุณครับ มาหอดูไปได้หรอ
อ๋อมาหอม
เออ
ขาช้ามาจอดลงจาก
เราถอยลงมากันเลยตัวกัน ถอยมาตอนหนา ตามดาวรถเกี่ยวครับพี่น้อง เกี่ยวเขาล่มครับนี่ เขาก็ล่มเมฟที่ที่ดินเลยครับ ดีแต่ว่าบ่มีน้ำเพราะว่าน้ำเอา สูบออกไปหมดแล้ว อืม เก่าเก่าลำบากมันอยู่ในดินเลย วันนี้อากาศปลอดโปร่งไม่มีฝน ถือว่ามือสันวันดี แต่พวกได้เกี่ยวเมื่อวานนี่โอ้ เก็บเขาแทบสิบ่ทัน สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากพิโลก
พิโลกโอ้ <laughs> มาไกล เป็นไงพิโลกหนาวยัง
หนาวแล้ว
หนาวแล้วโอ้ดีแต่ทางนี้ยังไม่หนาวเลย ไม่รู้ฝนจะหมดหรือเปล่า
หมดแล้ว หมดเมื่อวาน
เหรอ หมดก็ดี
เช้ามีหมอกเลยว่ะ
<laughs> เนี่ยรถใหญ่ไม่กล้าเลาะคลองนะ สองปีที่แล้ว
เลาะได้สุด
มันไม่สุด แต่ไม่กล้าเลาะ เพราะว่ามันจะวิ่ง เดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังเราปีกาย มันกลัว <laughs> แต่คันนี้ไม่กลัวครับบ่ย่านคันนี้บ่ย่านบ่ย่านสุด
เฮ้ยรถนี่มัน มันเก็บนี่เท่าไหร่วะเจ็ดร้อยหรือเก้าร้อยโล
พันโล
พันเหรอ
อ่าอุ้มอุ้มละตัน นี่ขยายหน้ากว้างออกอีกนะเนี่ย หน้าเกี่ยวขยายออก ทำเอง คูโบต้า โดย โชเฟอร์แม็ก แห่งบ้านนนมวย รถเกี่ยวประจำหมู่บ้านประจำตำบลนี่ครับ มาลุ้นกันว่าสิได้หลายปานใดครับงานนี่ เนี่ยเขาล่มครับพี่น้อง มันต้มแม่เป็นเตียนก็ทีเดียวเลยครับ เพราะว่าเก็บได้ดีครับพี่น้องบ่เหลือครับ เกี่ยวเขาใส่ได้ บ่เหลือเลยเขา ขอบขอบมันก็สิล่มครับพี่น้องเพราะว่าลมมันปะทะแห้ง เมื่อนั้นทั้งลมทั้งฝนมาโว้ยนึกว่าแต่ลมหมด ดีแต่ลมแต่ข้างทาง เด็ดเขามาปีนี้ก็พอได้อยู่ครับ ทุกปีมามีแต่น้ำท่วม ปีนี้โสสลาสูบน้ำออกจากหน้า ถ้าบันไดเขายื่นกับรถเกี่ยวแลนได้เร็วครับพี่น้อง ถ้าบันไดยื่นก็ได้เร็วแต่ถ้าบันไดล้มมันก็ติดข้านเรา ครับ ปีนี้ถือว่าดีครับพี่น้องน้ำบ่มีในนาเพราะว่าเขาสูบออก ทุกปีนั่นเกี่ยวเขานี่โอ้น้ำเต็มเลย อ่า อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้สำหรับสกอนนะครับพี่น้อง ก็ฝากช่องอีสานแนวใหม่ชัยกำลังพัฒนานะครับ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามนำเนี่ยนะครับพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ